ครับผมสวัสดีครับนะครับ คลิปนี้นะครับ เฮามา ผมปามาผ่อนะครับ อันเปิ้นกำลังช่วยกันนะครับ พัฒนานะครับ เนี่ยประปาพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เชื่อมต่ออันเข้ากับอันประปาหมู่บ้านนะครับ บรรยากาศก็วันนี้ก็มากับสายฝนนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ส่วนนี้ก็เป็นทีมงานแมคโครนะครับ กำลังขุดอันดินนะครับ เพื่อจะวางต่อ ก็เป็นบ้านเสนียนหมู่ 2 นะครับ นี่ครับ ทีมงานแมคโครน้อยนะครับ พุ้นนะ เขาจะเลาะเพียวเลาะลงไปพ้นลุ่มพุ้นนะครับ เพราะว่าเขาจะเอาข้ามน้ำตา แล้วก็เชื่อมเข้ากับประปาหมู่บ้านนะครับ นี่ครับ อันนี้เขาขุดแล้วละนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะวางต่อ
จางยังมักพันของ
นี่แม่เลี้ยงบ้านซุปเปอร์ห้อย
ตายไง
จมปืดปื้อปืดปื้อเป่ายังม่วนนะครับ แม่บ้านซุปเปอร์ห้อย ตัวนี้ก็เป็นทีมงานล่องเหมียงนะครับ ล่องเหมียง เพราะว่าจะถึงฤดูทำนาแล้วนะครับ ช่วยกันเพียวน้ำเหมียงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทีมงานขนเสบียงนะครับ วันนี้เปิ้นก็จะมีการเลี้ยงเจ้าตี้กันตัวเองนะครับ ผู้ช่วยอุดนะครับ ก็มาช่วยกันนะครับ บ้านเสนียนหมู่ 2 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประปาพลังงานแสงอาทิตย์ของเขานะครับ โครงการระบบกระจายน้ำนะครับ โดยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ครับ ทีมงานขนโต้ครับ จะมีการกินเลี้ยงด้วยนะครับ เลี้ยงเจ้าตี้ อันนี้คือตูบเจ้าตี้เขานะครับ พอดีเขาก็จะเลี้ยงหมูตัวหนึ่งครับ ได้บนบานศาลกล่าวไว้ว่า เวลาเยียะประปาเสร็จแล้วนะครับ บ่หื้อเกิดอุบัติเหตุหยังนะครับ ก็ลุล่วงไปด้วยดี ก็มีการแก้บนนะครับ โดยหมูหนึ่งตัวนะครับ หมูดำ นี่บ่ได้ละ บ่ได้สะโบกเลยกะ ได้แต่เนาะ อันอาจารย์ตี้มาเลี้ยงเจ้าตี้ก็ลุงไหวนะครับ เนี่ย ลุงไหวบ้านนากอดนะครับ เปิ้นก็จะได้อันอับนะครับ เอาหมูเป็นๆ เอามาอับก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอันทีมงานแม่ครัวนะครับ เปิ้นกำลังลังไฟอยู่ เนี่ยเขาจะทำการต้มน้ำนะครับ อันนั้นป้อเลี้ยงบ้านสังเข้านะครับ ป้อเลี้ยงฤทธิ์นะครับ เตรียมผ้าแล้วกะ ไว้แต่งคอแล้วก็ เตรียมแต่งคอหมูแล้วนะครับ <laughs> พอดีมากับสายฝนนะครับ ฝนก็เริ่มตกมาแล้วนะครับ ต้องกางเต็นท์เล็กน้อยนะครับ บ้านเฮาก็ประมาณนี้นะครับ มีหยังก็ช่วยเหลือกันนะครับ บ้านนอกบ้านเฮานะครับ เป็นอันน้ำตานะครับ เฮาได้วางระบบต่อลงไปนะครับ ขุดลงไป แล้วก็ดูดน้ำขึ้นนะครับ ขึ้นไปสู่อันต่อบนภูเขาพุ้นนะครับ แล้วก็ปล่อยลงมานะครับ ก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเชื่อมต่อเข้ากับประปาหมู่บ้านนะครับ นี่ครับ ส่วนนี้ก็เป็นทีมงานอันวางแนวนะครับ วางแนวต่อนี่ครับ แมคโครน้อย หนึ่งแรง นั่นแหละแหงคือ รีโมทเนาะ <laughs> สุดยอด เหงืองย่อยงีบหมด เราจะวางต่อนะครับ ข้ามน้ำตาไปนะครับ เพราะหมู่บ้านเราอยู่บัวลายปุ้นนะครับ ครับ
อันนี้ถึงน้ำตาเลยนะ
ใกล้ถึงแล้ว แมคโครน้อยนะครับ
อย่าเขียนสองกล้องไงกันแน่
ตรงก่อนนี่ เล็งแล้วนะ
ซื่อแซด
ซื่อแซด กดโง่งกดง่าง
กดลงโง่งอ่ะ
นี่ก็เป็นน้ำตานะ หรือลำธารนะครับ เดี๋ยวเราจะวางต่อลงไปนี่นะครับ ข้ามไปลาย โดยเอาต่อจมน้ำเนาะ
จมน้ำ
ต่อต้องจมน้ำ เรามาหินเต็งไว้นะครับ เหมือนการชำแหละหมูนะครับ
ถ้าบ่มีกี่บ้านท่านก็พูดนะ จะไปเล่น จะไปเล่นยัง
ตอนนี้ทีมงานกองเชียร์นะครับ แม่ครัว แม่ครัว ต้องทำการลอกหนังก่อนนะครับ เอ้ย ลอกขนเลี้ยงต่อนะครับ เอาไปฝั่งลายปุ้นเรานะครับ โดยวางต่อข้ามน้ำนะครับ ครับ ช่วงนี้เราต้องรีบเนี่ยนะครับ เพราะว่าเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ อันโลเลหมด ในอนาคตเราอาจจะทำฝายตรงนี้ไว้นะครับ ตอนนี้เราเนี่ยฝายชั่วคราวไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราข้ามมาฝั่งลายไปแล้ว ไปเจ๊บองพันจ๊อบ
ผมโผล่แพ้
เราข้ามมาฝั่งลายไปแล้วนะครับ ทีมงานเซอร์เวย์นะครับ เผื่ออันวางต่อตี้เฮาขุดตังลายเมื่อกี้นะครับ เผื่อเชื่อมมานะครับ ข้ามน้ำตา ฮะ นี่ครับ ฝั่งลายเฮาขุดเรียบร้อยแล้วครับ ดินอ่อนเหรอ
โคตรสุดยอดครับ
ปลาเอียนปิ้งเห็นดีก่ะ เราจะเลาะเดินป่าไปนะครับ ต้องข้ามน้ำดีๆ มันปะเลย รถไถเสียวอนนะครับ อ๋อ อันแป๋งหนตาง ตางมันเละนะครับ นี่ครับ เราจะขุดเลาะเดินไปนะครับ อันนี้ทีมงานบ้านนากอดกับอันบ้านตึกปูห้อยนะครับ โอ้ ก็ขัวรอหั้นละ เอาแห้งๆ หน่อย นี่ครับ ตอนนี้เปิ้นขัวหมูรอแล้วนะครับ
ควันไฟบ่ขึ้น
ควันไฟเริ่มขึ้นแล้ว นี่ครับ เราจะเลาะเดินขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ
เลาะมาขนาดนั้น
เลาะมาขนาดนักครับ นี่ครับ อันปอเลี้ยงเปิ้นนะครับ ปรับดิน เกลี่ยดินนะครับ โดยการนะครับ แหลกเอาแมคโครมาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เริ่มปรับพื้นที่นะครับ น่าจะเป็น 105 แรงนะครับ ที่กูตา อาจจะอันเละหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนได้ตกลงมานะครับ อ๋อ แฮงคือได้ครับ แล้วนะครับ โอ้ เครื่องในมันคือเนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวอันป้อเลี้ยงป๊อกเปิ้นจะกิ๋นตับดิบก่อน
ใส่เลย หาง หาง
ก็จะดินลงนี่ลงไปให้มันออก
ผู้ห้อยนะครับ ช่วยกั๋นเคลียร์ดินถมต่อ ต๋อนนี้ คือต๋อนนี้เฮาได้ทากาวแล้วก็ต่อต่อนะครับ นี่ก็ทีมงานอันถมนะครับ คนละไม้คนละมือนะครับ คนตี้ขุดก็ขุดนะครับ คนตี้ถมก็ถม คนตี้เยียะกับข้าวก็เยียะนะครับ ทีมงานถมนะครับ เป๋นเทอมหน่อย
บอกแล้วว่าบ่ต้องหาเมือไปพู้น
ครับ ต๋อนนี้ก่ำลังเยียะกับข้าวกั๋นอยู่นะครับ ใก้เตียง นี่เป๋นอ่อมนะครับ ทีมงานแม่ครัวนะครับ ลาบหมูครับ ลาบหมู วันนี้ทีมงานปิ้งจิ๊นครับ ปิ้งเหมาะๆ นะครับ หมอกน้ำตกนี่สุดยอด เนี่ย แกมไอ้ขาว แล้วมะม่วง บรรยากาศเลี้ยงเจ้าตี้นะครับ เตรียมผม
ตัวอยู่บ้านฟังปุ้น
นี่ก้อยมันเนาะ นี่งาม <laughs> ต๋อนนี้เจ้าตี้เฮาเปิ้นก่ำลังอันกิ๋นข้าวอยู่นะครับ เอาปันเลย นี่ครับ เจ้าตี้กิ๋นข้าวแล้ว พักเตี้ยงครับ พักเตี้ยง จิบแก้น้ำแก้ไอให้หน่อยนะครับ เจ้าตี้เฮากิ๋นอิ่มเรียบร้อยนะครับ เฮาก็จะเอามากิ๋นเหล้านะครับ บรรยากาศอันจะวุ่นว่าวุ่นเสียหน่อยนะครับเนอะ โจ้ดอกคาครับ สุดยอด 90 องศานะครับ ความลึกของน้ำก็เพียงแอวท่านผู้ช่วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เราจะข้ามไปลายปุ้นนะครับ นี่ข้ามไปลาย ทางฝั่งลายเป็นก็ล้อนะครับ ล้อต่อต่อ นี่ครับ รีโมทลงไปแล้วครับ
มีรีโมท โยกไปทางบนได้
ใส่แหน่งก่อนดีกว่านี่ <laughs> เอาใจ๊แมคโครน้อยนะครับ ขุดก่อน เรียบร้อยครับ นี่ฝั่งลายน้ำตา ลอดปื้นน้ำมา
สำคัญที่สุดอะ เรื่องน้ำเนี่ยนะ ลองมากับไผผ้า น้ำกับไฟเนี่ยมันจะมาต่อกันน่ะ คุณน้อยนะเนาะ
เราจะ นี่ครับ ต่อคือไปพดลาย ไปพดหมู่บ้านปุ้นนะครับ
เอาเสียงมา บอกกัน มาละ โอเค เดี๋ยวจะบอก
บรรยากาศฝนกำลังมาครับ
เนี่ยครับ